เอามาดู gameplay ของด่านที่ ผมอยากจะโชว์ด่านหนึ่งนะ
Here goes.
เรามาดูด่าน2กันดีกว่า ว่า gameplay มันจะเป็นไง ก่อน อื่นมารับตัวนี้
Choose a fish to
ดูน้ำแมวดีกว่า
know about it.
ค่าเขาเท่าไหร่ เขาได้เล่นง่ายอ่ะ
ผมจะอัพธนักอัพเจ้านี่เพิ่มขึ้นให้เลเวล3โอเค
A new fish has appeared.
เกได้เท่าไหร่สี่ดาว
เรามาดูเกม
โอเคได้สี่ดาว ที่สาม
มาดู gameplay กันหน่อยครับว่าจะเป็นไง
ผู้ราสี่
เอาปูเก็บเสื้อผ้าปูไป
ลักกี้สอง
หนึ่งปลา
นู สาม
ตัวปลาที่ใหญ่สดแล้วก็ปลาอะไรไม่รู้ปลาที่เก่งกว่าเดิม
เอลอด สอง ดินแมน
แล้วก็ปลาซ้ำสามตัวโอเค
เซนก็สามเหมือนกันความเล่นยาก
Start!
ผมต้องตกปลาธรรมดาก่อนเอาซูเปอร์ก่อน
You snagged a super class.
ไปแล้วเหรอ
You can do it!
ปลาอะไรเนี่ยปลากระพงเหรอ
ไม่ได้ตื่นเต้นหรอกแค่ถามไม่เฉยว่าไปแล้วเหรอ
Caught a super class fish.
แล้วก็ normal สักตัว
You snagged a fish. You caught it!
ใส่ไปแล้วเหลือหนึ่งปลาหนึ่งใหญ่ งั้นเรามาปกปลา อะไรเล่นดีกว่าไหม
You snagged a super class. It's working.
ตกปลาเล่นกันดีกว่า โห gameplay ดีกว่า
Caught a super class fish.
มาโชว์
ทำไมว่าฟังอยู่ฟังอยู่ฟังอยู่อ่ะ
You snagged double.
เอางั้นมาแล้วกัน งั้นเรามาโชว์
You snagged. You can do it.
วันนี้เหมือนจะเคยมีแล้วใช่ไหม
You caught it.
โอเคตัวนี้เคยเห็นกันเมื่อกี้เอง ขอซูเปอร์หน่อยสิ ได้ซูเปอร์
You heavy
ตรงนี้ก็ได้
A great class fish is approaching.
เฮ้ยเกรกมา
The great
ทำไมเขาฆ่าไม่ได้300,000ถ้าวูฆ่าได้อ่ะ แต่เวลา100อ่ะ15 วิ
โอเค
แล้วกันเป็นเลยหายไง
Caught a great class fish.
สองคนเสร็จพร้อมกันเลยไหม พร้อมกันครับ155โอเคคุ้มอยู่คุ้มมากข้างคุ้ม จังหวะนี้เดี๋ยวเรามาเอาเวลาไป จัดการ
Heavy damage. It's working.
เริ่มเลย
ตัวมันยังผมไม่ได้พูดจบเลยนะว่า
You caught a
ในตอนมันก็ดูคุ้มดี
fish.
ผมไม่ได้พูดจบเลยว่า ผมไม่ได้พูดจบเลยนะว่าผมต้องฟาร์มได้ตัวอื่นเอาเวลาอื่นมาจัดการโซ่ปลาดีกว่า
You snagged a super.
เอาตกปลาดีกว่านะมาเอาตัวปลาเธอ
คนหนึ่งครับโอ้มือใหม่ด้วยนะ
You caught a super class fish.
มือใหม่อย่างนี้ก็ดี
ก็ตกปลาชิวๆแล้วมาดูบอสทางด้านนี้กันเดี๋ยวว่า หน้าตาของมันจะใช่เดียวกันที่คุณเคยเจอไหม
You caught a super class fish.
ว่าหน้าตามันตรงเป๊ะเลยนะที่คุณเคยเจอแต่ในห้างมีเป็นแบบปีศาจซึ่งมันใช้แปลก ซึ่งอัลต้ามัน
ใครเป็น
10
Snagged. You can do it.
500เป็นเหรอ
You can do it.
พอเป็น
You caught a super class fish.
มาโชว์ gameplay กันชูตัวบอสกันดีกว่า
Can you ใช้
A
yourself
ว่า ace angel เกมสนุกดีนะ
monster class fish is approaching.
โอ้หน้าตาอย่างเท่เลย สี่ปลาปีศาจมัน monster จริงแหละ โอเคต้องกะแต่นิดนึง
You snagged a monster class fish.
นี่50แล้ว20อย่างเงี้ยจะได้ไหมเล่า
You got an ultra stone. 3 more to go.
มันอยู่การช็อตเดิมจะช็อตแรงก็อาจจะได้ช็อตเบาก็
You snagged a monster heavy
หวังนะ หรือว่า10รอบหนึ่งก็ดีโอ้โห
Settles that. You can do it. It's working. 30 seconds left.
ได้สูงว่ะ
Wow! You caught a monster class fish.
ได้ตัวหนึ่งมาแทนก็ถือว่าดี100ตัว
It's working.
50 101 120 140 100อะไรไม่รู้จำไม่ได้จะมันนับไม่นับ
Heavy damage.
โอเคเป็น100ขึ้นนะถึงจะได้อยู่
แล้วก็เล่นดี
10 seconds. You snagged a monster class fish.
นี่แหละ
7,
ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
5, 4,
ไหม
3,
ไหม
2, it's working. 1. Heavy, not over yet. Don't give up. You got an ultra stone.
ไม่เป็นไร
Only 2 more. Ultra Thunderbolt time's up. Super powerful.
แต่ดูว่าทำงานได้ดีอยู่
เอาไปใส่ปลอกหมอนไว้ด้วยเนี่ย
โหลด
ไม่ใช่ โยนผิด
นะ ได้นี้เหรอ
ครับ เปลี่ยนปอกเขาร้องว่าเห็นไหมฝุ่น แม่เราจะแดะไปหน่อย วันมันจะขยะเยอะๆไปหน่อย
ไปก่อนแล้วครับ คลิป วิดีโอนี้ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ